สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เข้ามาในสวนตัดหญ้า นี่แต่ทุเรียนก็จะมั่มละ จะมั่มมากๆอืม การไว้กิ่งของเรา ประมาณนี้ สวยงามอารามศักดิ์ นี่โคนเขาแตกเห็นไหม นี่ อันนี้โดน เป็นแผลนะครับโดนใบตัดหญ้ารอบที่แล้ว ก็ไม่มีปัญหานิดหน่อย อย่าไปซีเรียส เดี๋ยวพามาชมต้นใหญ่ ต้นใหญ่ของเราก็ ยี่สิบกว่าปีละ ที่เราเคยทำคลิปบ่อยๆปีนี้ ดูใบ ใบหนามาก ปีที่แล้วได้ไม่ถึงร้อย ปีนี้เรากะว่าจะเอาสัก สองร้อยลูก รู้จะได้หรือเปล่านะ มามาดูอาการแผลเขา นี่ก็ เริ่ม ดีขึ้นแล้ว เขาเริ่มแตกเนื้อใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนื้อใหม่เขาเกิดขึ้นเนี่ย นี่ก็เป็นเนื้อใหม่ เนื้อใหม่ทั้งหมดเลย สวยงามครับ นี่ก็จะเป็น ป้ายสำหรับต้น ต้นใหญ่ของเรามีป้ายเมื่อปีที่แล้ว เราจะกลับกันนะชุด ดอกชุดแรกหางแย้สิบแปดมีนา หกหก บานละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็พามาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ยังไม่ได้ ปีที่แล้วไม่มีลูก แต่ปีนี้สมบูรณ์มากครับ ผมตัดใบทิ้ง <laughs> ไม่ใช่นะครับ แต่งแขนง เพื่อเตรียมเอาดอกเขานะครับให้ต้นให้ให้กิ่งเขาสะอาด นี่พามาดูนี่ฟอร์มตาดอกเห็นไหม นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ ฟอร์มตาดอกเริ่มมาแล้ว จะพัฒนาเป็น เป็นดอกต่อไป ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ต้นเขาถือว่าสมบูรณ์มากครับ ดูลักษณะของเขาเห็นไหมต้นเขาแตก แตกลายงาหมายถึงว่าขยะต้นเขาขยายลำต้นเขาขยายมากเห็นไหม แตกเลย นี่ก็คือหมายถึงอาหารสมบูรณ์นะครับดูว่ามันจะมีฟอร์มตาดอก เยอะไหม พามาดูอ๋อก็ใกล้ละ น่าจะ น่าจะเริ่มมาแหละ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ดู นะใต้กิ่งเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะเป็นดอกได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะฮะจะออกมาเป็น แขนงหรือเป็นดอก เริ่มมาแล้วครับเพราะว่าอากาศเขาได้อาหารเขาสมบูรณ์ อาหารสมบูรณ์อากาศได้ก็ มีโอกาสเพราะว่าตอนนี้มันเข้าหนาว เข้าหนาวแล้วนะครับ ดูลักษณะใบเขา ใบเขาก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ใบสะอาด นี่ใบเขาสะอาดมาก เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ปีนี้ แต่ต้นนี้ปีที่แล้วไม่ติด โอ้นี่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เห็นไหม นี่ที่ปลายนิ้วผมนี่ ลองสังเกตดู เป็นตุ่มเล็กๆออกมา แต่ตอนนี้ถ้า ให้ดูก็ยังไม่ชัวร์ แต่อาจจะพัฒนาเป็น เป็นดอกได้ อืม นี่นี่ เห็นไหมอ่า เนี่ย ตุ่มตรงเนี้ย เนี่ย ของเพื่อนๆที่ทำสวนทุเรียนตอนนี้ ได้ผลยังไงบ้างครับ ของผมเป็นเป็นธรรมชาติ อ่า ธรรมชาติก็ไม่ได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็มีใส่ปุ๋ยเคมี ช่วย เติมธาตุอาหารช่วย ก็ไม่ได้เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเรารู้แล้วว่า มันไม่ประสบความสำเร็จนะเราก็ต้องปรับเปลี่ยน แต่ว่าก็ไม่ได้เน้นสารพิษสารเคมีอะไรเหมือนฉีดสารทำสารเหมือนเขาเนี่ยไม่ไม่ได้ทำ เนาะ ก็เลย เน้นผู้บริโภคให้ปลอดภัย ปีนี้ก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดต้น แปลงนี้น่าจะประมาณแปดต้นครับที่ว่าเป็นต้นใหญ่แล้วเนี่ย แปดต้นเก้าต้น เนาะที่ว่าอาจจะให้ผลผลิตได้ ในปีนี้แต่ปีหน้านี้คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบสามสิบต้นได้อยู่ เพราะว่าในแปลงนู้นเขาก็เริ่มโตแล้วเห็นไหมฮะ ที่เราพาไปดูต้นแรกๆเมื่อกี้ ก็ปีหน้านี้น่าจะ เริ่ม ไว้ลูกได้ไว้ดอกได้ แต่ปีนี้ถ้าติดแล้วก็รูดออกนะครับเพราะต้นเขายังเล็กอยู่ เขาจะโทรม เราคาดหวังกับต้นใหญ่นี่ฮะ ที่จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น ต้นทุนให้เรา ต้นทุนในการเลี้ยงน้องต่อไปครับ ข้างในนู้นก็จะเป็นน้องๆเขา ต้นนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่ ซึ่งพ่อได้ปลูกไว้ให้ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ต้นสมบูรณ์ ดูแล้วก็ ผมชอบมากครับ <coughs> กิ่งก้านสาขาอะไรข้างบน แต่ว่ามันเป็นทุเรียนที่ว่าไม่ได้แต่งนะ มันไม่ได้แต่งตั้งแต่แรกแล้ว มันก็กิ่งมันก็เลยแบบ ละเกะละกะหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปล่อยไปตามสภาพแบบนี้เลย ถือว่าให้เขาอยู่เป็นแบบธรรมชาติ อย่าไปปรุงแต่งอะไรมันมาก ยกเว้นรุ่นใหม่ๆ หารุ่นใหม่ๆผมต้องช่วยเขาครับ เพราะว่าไม่งั้นกิ่งเขาจะไม่โต อ่ะเนี่ยเหมือนต้นนู้นนะเห็นไหม กิ่งล่างๆเขาจะโต อืม เดี๋ยวซูมให้ดู กิ่งล่างๆเขาจะโต แต่กิ่งบนๆเขาจะยังไม่โตครับ แต่เลยต้องแต่งช่วย เพื่อให้กิ่งที่เหลือนะมันมีอาหารกินเต็มที่ พอมีอาหารกินเต็มที่เขาก็กิ่งใหญ่เองเนาะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆ นี่ก็มา ตัดหญ้าในหนึ่งส่วนสี่แล้ว แต่ตอนนี้ขอพักก่อน มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ โอ้ยตอนนี้สิบโมงกว่า เดี๋ยวกิน นี่เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ ไข่ต้ม ไข่ต้มแล้วก็จะมี น้ำพริก มีแจ่ว เนาะ เมื่อวานเราแกงอ่อม แต่วันนี้เรามีแจ่วกับไข่ต้ม แล้วก็จะมีผักเหลียง นู่น ที่เป็นพุ่มเขียวๆ เป็นพุ่ม เป็นพุ่ม เป็นพุ่มพวกเนี้ย ผักเหลียง เป็นผักพื้นถิ่น เดี๋ยวเราจะมาทำการ ต้ม แล้วก็กินกับน้ำพริกนะครับ อร่อย มีทุกอย่าง มะนงมะนาว ผัก ขนุน เอ่อ มังคุด กระท้อน มีทุกอย่างครับ ส่วนสมลม โอเคครับ เดี๋ยวผม พักทานอาหารก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชม ถ้าชอบหรือว่า ถูกใจยังไงก็รบกวน กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามไว้ เผื่อมีอะไรอัปเดต ใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ มาอัปเดตก็จะได้เห็นกันนะครับผม ผมก็เป็นชาวสวนคนหนึ่งเนาะ ที่ทำสวนแบบ ไม่เหมือนไม่เหมือนคนทั่วไป ผมจะปล่อยให้รก ส่วนคนขี้เกียจ <laughs> สวัสดีครับ ผมไร่พวงแก้วนะครับ สวัสดีครับผม